กูนั่งกลางเลย กูโดนเบียด
พ่อดูนะเห็นพ่อไหมเห็นพ่อไหม
เออ กูเห็นพ่อด้วยอะ
เออ เออเห็นพ่อไหนมาม่าอยู่ไหนกินได้เลยได้เปล่า
ปิดไฟปิดไฟ เฮ้ยอย่าปิดดิ
นี่อันนี้ย่อเฮ้ยนี่พ่อบอกให้เราเก็บขยะในบ้านเว้ยเราเก็บขยะกันเถอะทุกคน
ทำไมขยะแม่ง ทำไมขยะแม่งเกินการขนาดนี้วะ
มาม่าแดกดีกว่าเหี้ย
เฮ้ย
เสร็จแล้วอะไร
ทำอะไรต่อ
ในห้อง
อ่ะ อันแรกคืออะไรอ่ะ
แล้วเราให้ไปทำเอ่อบะหมี่ให้พ่อแล้วก็ทำบะหมี่พวกเรากินด้วยก็คือทำบะหมี่แดก
อ่ะมะหมี่
ทำให้พ่อด้วยดิ
ต้องคลุกก่อนใช่ไหม
เออ cooking เอาบะหมี่ให้พ่อ
มะหมี่ทอด
เอ้ยกูนั่งท้ายซอยนะกูนั่งท้ายซอยนั่งท้ายซอย
แต่เราอยู่ในบ้าน
แดกเลย
กินกินกินง่ำ
ยำ
นี่ขโมยของเสร็จเลย
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยเฮ้ยพี่
โอ้ย อุ้ยแอร์กูนอนเตียงนี้เลย ขากขี้ขากขี้
อ่า
<laughs>
ปิดไฟแล้วไงต่อพ่อพ่อคุยกับใครอยู่ไม่รู้
มึงอยู่ไหนวะ
ไหนไหนไหนเราไปด้วยกูกูเกลือ
เฮ้ยพ่อเข้าบ้านมาแล้วนอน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 
เฮีย แม่งใครปิดขังกู
นอนเร็ว มันมี generator ด้วยนะระวัง
ถ้าเกิด generator หมดคืออะไร เราหายใจไม่ออกเหรอ
เออ
กูนั่งไปเลยพ่อ
ว้ายว้าย
กูหลับเลย
เฮ้ยเลยหลับเลยหลับหลับเปิดไฟไฟไฟติดไฟ
ไม่ปิดไฟ
ไฟ
ไฟติดเองไฟติดเองไฟติดเอง
ไฟเองไฟเสียไฟเสีย
ผีผีเปิดเออสวย
อุ้ยอ่ะ
เฮ้ยเปิดไฟได้เออกูไปเลยกินที่โต๊ะ
ไปเพื่อนเดี๋ยวกูป้อน
ไปเลย
กูเปิดประตูไว้เถอะเชื่อกู
เราจะได้หนีทัน
บอกแล้วไอ้สัตว์ไม่เชื่อกู
พ่อประตูผีหลอก ผีหลอกครับพ่อไม่มีอะไรหรอก
ใช่พี่หลอกกูโคตรหิวข้าวเลยอ่ะ
โอ้ยหิวเลย
ไปกินข้าวเร็วได้ข่าวมึงวิ่งเลยเออ
เฮ้ยเขาหิว
ไม่กลัว
นี่กูกินเลยของใครไม่รู้อืมกินของตัวเองด้วย
เอ้า ไอ้กอไอ้เหี้ย
งับ
เอาเอากูกูกำลังจะกดวางอ่ะแล้วมึงก็เอาวางพอดีอ่ะ
กูไม่รู้ว่ามึงอะไรกันแต่กูขึ้นตายกันหมดเลยปะวะ
ไอ้ ไอ้สัตว์กำลังตู้เต็มมาขึ้นไปแล้วนะ
เขาแชร์หน้าจอดิเขาแชร์หน้าจอดิเขาแชร์หน้าจอดิ
กูหลับแล้วตายกันหมดเลยไหมเนี่ย
กูหลับของจริงเลยเนี่ยเฮีย
เขาอะ
ช่วยกูหน่อยเพื่อนกูนอนอยู่
เออกูนอนอยู่เนอนอยู่ห้องครัว
เฮียแล้วห้องนี้ล็อกมันเราเราต้องหาทางเปิดนะ
เออใช่อย่างนั้นแหละเพื่อน
อร่อย
ไอแดงของกู
ไอเซน
ไอเซนมันทำให้กูมาใหม่เลยนะ อีทเลย
แล้วมึงจะแดกหาพ่อมึงอะมันต้องวางไอ้ควาย
จริงแบบ
ห้องรถต้องปิดด้วยเหรอเออจริงด้วย
ห้องนั้นมีอะไรวะห้องรถปะ
มี มีแม่มึงอยู่ข้างใน
ดูเลยได้ไหม เฮียพ่อกำลังคุยกับชายชุดดำ
ต้องต้องรอพูดให้เสร็จก่อน ต้องไป
Open food door and check your dad เดี๋ยวกูดูกล้องให้
open door โฟร์ โฟร์เลยเออ
ฟูด
front ไอสัตว์ พอ
พ่อมือ
พอ
เออพ่อกำลังทำอะไรอยู่อ้าวแล้วไอ้เหี้ยก็หายไปเฉยๆแล้วพ่อก็ยิ้ม
เออ
แล้วก็วิ่งเข้ามา
แล้วพ่อก็วิ่งเข้ามาในบ้านเลย
นอนเลย
<laughs> ไอ้เขาอะ
ไอ้เขาอยู่นู่น
เย่ยืนบังเลยไม่ให้กด
เมื่อไหร่พ่อจะมาวะ พ่อมา
ไปบักเลยบักเลย
พ่อมาแล้ว
อะไรขี้โม มันยังไม่ขึ้นเลย
กูเห็นพ่อลุก
มันยังไม่ขึ้นเลยมึงโม
พ่อเดินออกไปข้างนอกเปล่าเฮีย
เออ
โจร
เดี๋ยวดูดิ
น่ะเสียงตีนใครไม่รู้อะข้างนอก
จะโม้เพื่อ
อ้าวพ่อพ่ออยู่ข้างบน
เฮ้ยเราลืมฟิวว่ะเฮ้ยฟิวหมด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 
นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน
เอ้ยนอนเฮียอะไรเราจะตาย หิวข้าวอ่ะ
หิวข้าวเหมือนกันแต่กูรู้สึกว่าพ่อต้องมาแน่ๆ
นอนก่อนแล้วกัน เออพ่อรู้สึกว่าพ่อกำลังจะมาแล้วอ่ะ
พ่อหลับลึกจังวะ
วิ่งนี้
พ่อตายหาอะไรเฮีย
<laughs> พ่อตายไม่ใช่ดิ
พ่อมึงตาย
<laughs> พ่อตาย
อ่าไอพวกพ่อตาย
<laughs>
<laughs>
เหี้ยเฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยตกใจหมดรีฟิ
โอ้
refrigerator เขาเขาเอา
ไอ้เหี้ยบอมึง
กูตัวเฮีย